และนี่คือสิ่งที่เมนซานะอยากจะพูดมากที่สุด เฮ้ยเพื่อน นี่แหละแฟนใหม่กู กรุณาเตรียมตัวของคุณให้ดี
รวมทั้งตัวกูด้วย
และนี่ก็คือคำเตือน เอื้อ เฮียแม่งหนักกว่าคลิปที่แล้วอีก เฮืออ่ะ เอื้อกูจะตายกูจะตายแล้วเอื้อเอื้อใครยังอยู่บ้าง นี่คือสิ่งที่จองยอนต้องการสินะ
เรียกพ่อสิลูก
เหมือนมีพลังงานบางอย่างอยู่ข้างหลัง อย่าให้ถึงตากูบ้างแล้วกัน และนี่ก็คืออันตรายจากซานะ พี่แกไม่สนอะไรอ่ะ โอ้ สงสารมีนะว่ะ ใครก็ได้ช่วยมีนาทีวะ ความเนียนนี้ต้องตบมือให้ ลงมาผิดท่า <laughs> แน่มียิ้มกบเกลื่อนด้วยงอ และนี่ก็คือวิธีเนียนบอกรักของมีนะ
เฮ้ยพวกที่ชอบเพลงนี้ อืมใช่แต่กูรักมึงนะมึงว่ายังไงนะ
เดี๋ยวนะ เพลงนี้ใช่ของทวายอยู่เหรอวะ ความคิดของทวายในตอนนั้น เออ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 ชิบหายแล้วลีด ชิบหายแล้วมักเน่ และนี่คือการแก้ปัญหาของซานะ
โยกหัวตามปรับเข้ากับสถานการณ์ได้ดีจริงๆ
และนี่ก็คือทูยอน is real 7K <laughs> ใส่ให้เต็มที่เลย ทำไมกูต้องชิปพวกนี้ด้วยวะ และนี่คือเมนแชยองที่แสดงความคิดเห็นต่อความสามารถของเธอ
มันเป็นอะไรที่สุดตีนสุดตีนและก็สุดตีนสุดตีนจริงๆสุดตีนโคตรสุดตีนเฮียโคตรดีโคตรสุดตีนเลยบอกไว้ก่อน
และนี่ก็คืออาการของซาแซงแฟน แทบจะเข้าไปสิงอยู่แล้วเนี่ย รวมความกากของซานะ
Once upon a time, not long ago, I
ชน เขาก็ล้มเองอีกตีไม้
and I'm admitting it, I won't take it back.
หลุด กวักน้ำใส่ เพื่อนก็ล้มเอง อีกโอ้
'Cause I did this shit, I was a hoe.
ทำร้ายเพื่อน
And I'm admitting it, I won't take it back.
ทำร้ายรอบ สอง น่ะ อีกแล้ว
'Cause I did this shit.
นั่งเก้าอี้ยังไม่ตรงเลย สุดท้ายใจของคุณก็อดทนต่อสิ่งนี้ไม่ไหว อย่าเฮายวนซะ
More money, I want your money, I want more money, I want your money, more money, I want your money, I want more money.
ไม่มีอ่ะ โคตรน่าสะสมเลย มาถึงขั้นนี้แล้วเอาตังค์กูไปเถอะครับ ดูกันเอาเองแล้วกัน ไม่มีอะไรจะพูดจริงๆ เชี่ยนิ้วจิ้มจมูกอ่ะ พี่แกไม่มีอะไรเล่นแล้วจริงๆเหรอวะ โอ้ แล้วดูหน้านายอน นายอนยังมองอ่ะ เราไม่ห้ามสานาด้วยนะ ฮะ
I am
ทำไปเพื่ออะไรวะ
disgusted.
และนี่ก็คือมือที่ติดบลูทูธ นั่นเขาเรียกว่าแตะเหรอวะนายเหี้ยห่างเป็นเมตรเลย ฮะ พระเจ้า แหม ขอร้องอย่าทำอีก มินะทำให้ผู้หญิงสับสนทางเพศ อุ้ยนี่ปุ่มอะไรกันเนี่ย
'Cause I just wanna look good for you, good for you. Oh.
ตอนนี้กูกลายเป็นเกย์แล้ว
เป็นการแย่งซีนโมโมที่โคตรเทพจริงๆ
ทำอะไรกันนะแย่งแม่งเลย
บอกตามตรง กูตาย เฮือเฮือเฮือ damage นี่มันอะไรกัน ปล่อยกูตายเถอะครับ อย่างนี้ถึงกับลงไปกองกับพื้น ความในใจของแม่ที่มีต่อลูก ฉันเป็นแม่แกนะทำไมแกถึงไม่รักแม่บ้างล่ะ
ช่วยกูด้วยครับ
แม่อยากจะกอดลูกก็ไม่ให้แม่กอดน่ะ ชิบหายแล้ว โมเมนต์มินายอนมันกลับมาอีกแล้วเดสคิดชิบหายแล้วโอ้ เฮ้อ กูจะบ้าพอเธอพอเธอขอร้องฆ่าตัวตายชัดๆ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เชี่ยสงสารว่ะ นี่คือสิ่งที่แฟนเก่ามักจะได้โดยที่แฟน international จะไม่เคยได้เลยสักครั้งเดียว สวัสดีทางซ้าย สวัสดีทางขวา ขอซ้ายอีกรอบ ขอเสียงซ้าย ขวา พร้อมกัน แล้วกูล่ะ นะฮายอนไม่ได้คิดแบบนั้นจริงๆนะ เอ๊ะอีกแป๊บเดียวเธอก็เป็นผู้ใหญ่แล้วนี่ เป็นผู้ใหญ่แล้วนี่ ผู้ใหญ่งั้นเหรอ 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 ถ้ากูได้จับมือแบบนี้กูคงจะไม่ต่างกับจีเฮโยหรอกมั้งเนี่ย ได้โปรดจับมือกับฉันทีขอร้องละอ้าจับอ้าจับแล้วอ้า และนี่คือความเฟลของจิววี
เธออยากไปที่ไหนละจือวี
หัวใจของเธอไง แล้วเธอล่ะ
เป็นกูทีเธอะ อยากไปสวนน้ำอ่ะ
นกอีกแล้วกู เมื่อถวายเป็นวงร็อก เอาเว้ย เอาเว้ย เออ yeah วู้ โคตรมันเลย
ไปหมดละทีทีกู
หลังจากนั้นไม่นาน จบเถอะ
TT, just like TT. 이런 내 맘 모르고 너무해 너무해.